กองบัญชาการกองทัพไทยซ่อมแซมถนนที่ถูกตัดขาดจากสถานการณ์น้ำท่วม ช่วยชาวบ้านให้มีถนนใช้สัญจรไปยังพื้นที่ทำการเกษตร เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่ชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมยุทโธปกรณ์ ดำเนินการซ่อมแซมถนนเส้นทางจากบ้านห้วยไซงัว ไปยังพื้นที่การเกษตร ซึ่งถูกตัดขาดจากสถานการณ์ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมา การซ่อมแซมถนนครั้งนี้ สามารถแก้ไขความเดือดร้อนของชาวบ้านจำนวน 30 ครัวเรือน ให้มีถนนใช้สัญจรไปยังพื้นที่ทางการเกษตรได้ณถนนลูกรังริมสระเก็บน้ำหนองใหญ่ บ้านห้วยไซงัว หมู่ 5 ตำบลผาตั้ง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย วันเดียวกันนี้กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่ชุดบรรเทาสาธารณภัย ร่วมกับส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ ทำการบรรจุกระสอบทราย บรรจุหิน เพื่อซ่อมทำนบกันน้ำ ลำน้ำก่ำ ที่โดนกระแสน้ำพัดขาด และทำให้พื้นที่ทางการเกษตรกว่า 4,000 ไร่ ได้รับความเสียหาย ณ ทำนบกั้นน้ำ บ้านหนองใส ตำบลโคกก่อง อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร หากท่านผู้ชมที่กำลังรับชมคลิปนี้ และท่านเป็นผู้ประสบปัญหาอุทกภัย หรือสาธารณภัยอื่นๆ ต้องการขอความช่วยเหลือ จากชุดบรรเทาสาธารณภัยของกองบัญชาการกองทัพไทยได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ 042-711-079 042-711-079 หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยมีความพร้อมในการช่วยเหลือท่านในทุกที่ทุกเวลาและทุกโอกาส หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือแสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ